นั่นเอง
แน่นอนครับเป็นสามทีมสุดท้ายนั่นเองครับและสามทีมที่เราจะประกาศก็คือผู้เข้ารอบสามทีมสุดท้ายนั่นเองนะครับพี่บาสอ่าและต้องมีหนึ่งทีมที่อาจจะต้อง อาจจะยังไม่ได้เข้ารอบแต่ต้องบอกเลยว่าทุกทีมสวยมากจริงๆแต่อย่างที่บอกเลยว่าทุกคนล้วนมีความหมายตัวเองอย่างมากๆในการทำขึ้นมาเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ทุกคนล้วนต้องได้ทุนการศึกษาจากพวกเราเยาวชนซีดไทยแลนด์อย่างแน่นอนอ่า
ถูกต้องฮะ ถูกต้องครับโดยที่พวกเรานะครับจะประกาศผลนะครับโดยไม่เรียงลำดับคะแนนนะครับ
อ่าไม่เรียงลำดับคะแนนนั่นเองนะครับ
ใช่ครับพวกเรานะฮะจะประกาศสามทีมนะครับที่เข้ารอบถัดไปกับพวกเรานะครับ
ได้เลยครับ และผู้ที่เข้ารอบทีมแรกในสามคนสุดท้ายได้แก่
ทีม อาจจะยังนะ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ขอมือด้วยค่ะเดี๋ยวเชิญด้านหน้าได้เลยนะ
เดี๋ยวเชิญด้านหน้าได้เลยนะครับ
อ่ายืนโชว์ตัวก่อนได้เลยนะครับต้องบอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆสมกับคะแนนจริงๆนะครับอ่า
ถูกต้องฮะและทีมที่เข้ารอบลำดับที่สองนะครับ ทีมที่เข้ารอบลำดับที่สองได้แก่ทีม ทีมแดงเข้าปอด
อ่าขอเสียงปรบมือด้วยนะครับต้องบอกเลยว่านางพัชชาชาญคนนี้ฉันได้เข้ารอบเรียบร้อยแล้วนั่นเองอ่ายังไงชิสมุทลงน้ำอีกแล้ว
นางพัชชานุนะฮะ
อ่าโอเค ชิสมุทอีกแล้วนั่นเองนะคะอ่าและผู้เข้ารอบทีมสุดท้ายล่ะพี่บาส
ทีมเข้ารอบทีมสุดท้ายนะครับ
โอ้ ยต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นจริงๆ
ถูกต้องฮะและทีมเข้ารอบตอนทีมสุดท้ายนะครับได้แก่ทีม แก๊งนางฟ้า
อ่าต้องบอกเลยว่าขอเสียงปรบมือให้กับทุกผู้เข้าประกวดทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับและลำดับต่อไปก็คืออ่ะขอเสียงปรบมือให้กับทีมเลิศในหลาดด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าน้องๆทุกคนเนี่ยมีศักยภาพมากๆอ่า
เลิศในลานนะครับต้องบอกว่า เก่งมากอย่างที่บอกเลยนะว่าคะแนนเฉือนกันเป็นทศนิยมจริงๆ
เตือนกันจริงๆตอนที่ไปก่อนยังแอบงงอยู่ว่า ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยมันแบบมันเอ้ยมันจริงๆนะครับต้องบอกเลยว่าลำดับถัดไปเนี่ยขอเชิญท่าน ผู้เข้าประกวดทั้งสามทีมด้านหน้าเนี่ยท็อปสามด้านพักผ่อนด้านล่างเวทีก่อนได้เลยครับ
พักผ่อนด้านล่างด้านหลังเวทีก่อนครับ
เดี๋ยวเชิญผู้เข้าประกวด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เลิศในหลานยกไป เดี๋ยวให้ลงมาก่อน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญน้องสามคนนะฮะ
อ่า น้องทั้งสามคนพักผ่อนด้านล่างเวทีก่อนได้เลยครับโอเค
พักผ่อนด้าน เดี๋ยวลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับอาจารย์นะครับ
โอเค
ขอเรียนเชิญอาจารย์นะครับพรทิพย์อ้นเกษมนะครับมอบรางวัลให้กับน้องๆนะครับที่ไม่ได้เข้ารอบไปนะครับได้รางวัลที่รางวัลชมเชยจากพวกเราไปนะครับ
อ่าแน่นอนว่าเรามีรางวัลให้ทุกทีมอย่างแน่นอนไม่ต้องเสียใจกันไปเพราะว่า
อ่าเดี๋ยวเชิญด้านตรงกลางครับเชิญตรงกลาง
แน่นอน ทุกทีมมีบทบาทสำคัญมากๆในการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งเยาวชนซีไทยแลนด์ของพวกเรานั่นเองพอบอกเลยว่าพวกเราตั้งใจให้รางวัลทุกทีมแต่อย่างน้อยวันนี้เราอาจจะต้องหาชุดที่สวยตาต้องตากรรมการนั่นเองเพราะว่าน้องๆสวยกันจริงๆพี่เลือกไม่ถูกวันนี้บอกว่าพี่ชอบสวนดอกไม้มากๆกันเลยทีเดียวอ่าเดี๋ยวขอเชิญถ่ายรูปด้วยนะคะ โอเค อ่าเหมาะสมและขอเสียงปรบมือด้วยครับเย้ โอเค ต้องขอขอบคุณคร อาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลนะครับ โอเค อ่าขอบคุณครับ โอเคเชิญพักผ่อนด้านล่างเวทีได้เลยครับ